แชร์ลูกโซ่กับดักมรณะของเงินเกษียณนายวีรพลจงเจริญใจได้เล่าถึงเรื่องราวของแชร์ลูกโซ่ที่เกิดขึ้นในยุคต่างๆไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ระหว่างปีพุทธศักราช 2564 ถึงปี 2565 ยุคทองของแชร์ลูกโซ่ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำดอกเบี้ยต่ำเงินเฟ้อสูงแชร์ลูกโซ่ต่างผลิบานราวกับดอกเห็ดทั้งวงเล็กวงน้อยจนวงใหญ่สะเทือนทั้งประเทศเริ่มจากแชร์บ้านฟองน้ำนางสาวปิยธิดาอายุ 25 ปีหรือฟองน้ำไฮโซสาวชาวอุบลราชธานีออกโปรแกรมออมเงินในบ้านออมเงินผลตอบแทน 10% ต่อเดือนผู้เสียหายราว 400 รายมูลค่าความเสียหาย 600 ล้านบาทปัจจุบันหนีหมายจับไปประเทศเวียดนาม แชร์ซูชิดารุมะซูชินายเมธาชลิงสุขอายุ 42 ปีเปิดขายคูปองบุฟเฟ่ซูชิผู้เสียหายราว 400 รายมูลค่าความเสียหาย 600 ล้านบาทผลคดีนายเมธาถูกจับกุมระหว่างการดำเนินคดีแชร์ฟาร์มเห็ดโททอลฟาร์มนายฐานวัฒน์บูเกียรติสกุลไกรอายุ 26 ปีหรือเฮียเต่าชวนมาลงทุนฟาร์มเห็ดณจังหวัดสกลนครผลตอบแทน 18-30% ผู้เสียหาย 2,000 รายมูลค่าความเสียหาย 1,200 ล้านบาทปัจจุบันหลบหนีไปประเทศอังกฤษเทรดหุ้นโดยโค้ชนัตตี้นางสาวณัฐมนคงจักรเน็ตไอดอลชื่อดังอายุ 29 ปีเทรดหุ้นประกันผลตอบแทน 35% ต่อเดือนประกันเงินต้น 100% ผู้เสียหาย 6,000 รายมูลค่าความเสียหาย 2,000 ล้านบาทอยู่ระหว่างการหลบหนีหมายจับปีพุทธศักราช 2565 ลงทุนคริปโต P-Miner นายกิตติกรอินตะหรือนายเป้ลงทุนในคริปโตนักธุรกิจหนุ่มจังหวัดเชียงใหม่ผลตอบแทน 10-15% ต่อเดือนมูลค่าความเสียหาย 1,700 ล้านบาทยึดทรัพย์ 100 ล้านอยู่ระหว่างการหลบหนีคดีและสุดท้ายด้วยข่าวครึกโครมแห่งปีเทรดเงิน Forex 3D เก็งกำไรลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยนผลตอบแทน 60-80% ประกันเงินต้น 100% นายอภิรักษ์โกธิพ่วงนักแสดงสาวพิงกี้และเครือญาติตกเป็นแม่ข่ายผู้เสียหาย 9,000 รายมูลค่าความเสียหาย 2,400 ล้านบาทจับกุมนายอภิรักษ์โกธิและเครือข่ายอยู่ระหว่างการดำเนินคดีข้อมูลจากประวัติศาสตร์แชร์ลูกโซ่ที่ไม่หมดไปจากประเทศไทยและมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างจากโลกออนไลน์ที่น่าสังเกตคืออายุของผู้กระทำความผิดน้อยลงมาเรื่อยๆจากแชร์แม่ชม้อยอายุ 50 กว่าแชร์แม่นกแก้วอายุ 30 กว่าผู้ก่อการแชร์ลูกโซ่ในปัจจุบันอายุเพียง 20 กว่า คงเห็นช่องว่างความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรม ช่องทางธรรมชาติในการหลบหนีออกนอกประเทศง่ายๆ และที่สำคัญคือตัวอย่างของรุ่นพี่ๆที่ติดคุกจริงๆ เพียงไม่กี่ปีก็ได้รับอิสรภาพแล้ว หากตัดสินความผิด 20 ปี ติดจริงเพียง 8 หรือ 10 ปี ยอมปล่อยยึดทรัพย์สัก 50% ซึ่งค่าเฉลี่ยผู้เสียหายได้เงินคืนไม่เกิน 30% ต้องใช้เวลา 5-10 ปี กว่าจะได้เงินอาจนานกว่าผู้ต้องหาติดคุกอีก นอกจากนั้นยังแอบเอาไปซุกไว้ 50% ผู้กระทำความผิดสามารถออกจากคุกในวัยเพียง 30 ต้นๆ ชีวิตที่เหลือสามารถเป็นเศรษฐีแบบถูกกฎหมายแบบชิวๆ